ชาวเน็ตขุดคลิปเก่าอ้างเวียร์ร้องไห้สะอึกสะอื้นหลังเลิกกับเบลล่า เวียร์ ศุกลวัฒน์ move on มีรักครั้งใหม่และกำลังจะเข้าพิธีแต่งงานเร็วๆนี้แล้ว ส่วนเบลล่าราณีเองก็ move on เดินหน้าทำงานแบบเต็มที่ แต่คนที่ไม่ move on จากความรักที่จบลงแล้วครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเหล่าชาวเน็ตที่ล่าสุดก็ยังคงมีการพูดคุยกันไม่ยอมจบ รวมทั้งยังมีการขุดการเชื่อมโยงสร้างประเด็นต่างๆออกมาอย่างต่อเนื่องและล่าสุด ชาวเน็ตรายหนึ่งก็ขุดคลิปเก่าเมื่อครั้งที่หนุ่มเวียร์เดินทางไปถ่ายทำภาพยนตร์ที่ออสเตรเลีย และเปิดภาพพร้อมกับอ้างว่า เป็นคลิปที่หนุ่มเวียร์ปล่อยโฮร้องไห้เสียใจในช่วงที่เลิกรากับเบลล่าราณี โดยชาวเน็ตรายนี้ระบุเอาไว้ว่าโอเคน้องเข้าใจแล้วว่าทำไมสตอรี่นี้ที่ออสเตรเลียถึงได้ร้องไห้ ตอนแรกแอบคิดว่าเรื่องงาน แต่ปกติแล้วพี่ไม่เคยเสียน้ำตาให้เรื่องงานเลย ขอโทษที่ตอนนั้นพยายามเข้าข้างตัวเอง ว่าความรักของพี่ยังคงแฮปปี้ วันนั้นอยู่ดีๆ พี่เจ้าของสตอรี่ก็ถ่ายคลิปที่เฮียนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นลงใน ไอ จี ตอนนั้นแฟนคลับก็คืองงๆกัน คิดว่าเฮียเป็นอะไร เพราะในคลิปทุกคนคือเงียบมาก ครูส้มผู้หญิงที่ยืนในคลิปก็มองเฮียก่อนจะหันหน้าไปทางอื่น ประมาณนี้ พอดีที่เราแคปภาพนี้ไว้ตอนนั้น